สวัสดีค่ะทุกคนวันนี้กลับมาพบกับอะตอมและก็ช่างเสียบปลั๊ก แล้ววันนี้ค่ะอะตอมมี gadget จะมาแนะนำค่ะกับพัดลมเจ็ตตัวนี้เลยที่ทรงพลังสุดๆ GFZ-X72 นะคะสำหรับตัวนี้เป็นพัดลมแรงเจ็ตที่แรงมากค่ะเขาเคลมว่าตัวนี้นะคะลมแรงถึง 130,000 รอบต่อนาทีเลย ซึ่งตัวนี้จะแรงจริงไหมเป่าอะไรได้บ้างนะคะ เดี๋ยวไปดูกันเลยค่ะ มาเริ่มแกะกล่องกันเลยค่ะทุกคน หน้ากล่องนะคะก็ออกแบบมาดูดีเลย แล้วก็มีฟังก์ชันต่างๆนะคะ เขียนไว้รอบกล่องเลย เปิดมาปุ๊บทุกคนจะเห็นนะคะ ว่าจะเป็นคู่มือแบบนี้ ซึ่งคู่มือเขานะคะ ก็จะมีทั้งภาษาอังกฤษแล้วก็ภาษาจีนด้วยค่ะ พอเราเปิดกล่องมาเรียบร้อยนะคะ เราก็จะเห็นตัวพัดลมเจ็ตค่ะ ซึ่งพัดลมตัวนี้นะคะจะมีหัวต่อให้ถึง 5 หัวเลย ไม่ว่าจะดูดหรือเป่านะคะ ก็สามารถใช้งานได้เลย และก็มีสายชาร์จ USB Type C ให้อีกด้วยอยู่บริเวณนี้นั่นเองค่ะสำหรับตัวเครื่องก็ใช้งานไม่ยากนะคะ มาดูที่ตัวเครื่องกันบ้างค่ะทุกคนสำหรับตัวเครื่องนะคะ การใช้งานเขาง่ายๆค่ะ มีปุ่มการใช้งานทั้งหมด 2 ปุ่มด้วยกันสำหรับปุ่มด้านหน้านะคะ เป็นปุ่มเปิดปิด ส่วนเวลาเราจะปรับแรงลมนะคะ จะอยู่ที่ด้านนี้เลยค่ะ ถ้าอยากเปิดแรงสุดแค่เลื่อนแบบนี้เลย เท่านั้นเองค่ะ และด้านหลังนะคะ มีช่องสำหรับชาร์จ Type C ค่ะ การใช้งานก็จะไม่ยากเลยค่ะทุกคน นอกจากนี้นะคะ ตัวพัดลมเจ็ตตัวนี้ยังมีแบตถึง 4,000 มิลลิแอมป์นะคะ สามารถใช้ได้นานเลยค่ะทุกคน และตัวเครื่องถามว่าหนักไหม ตัวนี้หนักเพียง 280 กรัมเท่านั้นนะคะ เวลาพกพาก็สะดวกสุดๆเลยค่ะ และที่เด็ดเลยคือมอเตอร์แรงลมของเขานะคะ ความเร็วต่อรอบเนี่ย 130,000 รอบต่อนาทีเลย นอกจากนี้นะคะยังมีหัวแบบ 2 in 1 มาให้ค่ะ ทั้งดูดและก็เป่าภายในตัวเดียวเลย ซึ่งแต่ละหัวนะคะสามารถใช้ได้หลายอย่างเลย อย่างตัวนี้นะคะ สามารถดูดคีย์บอร์ดก็ได้ ตัวนี้นะคะเราสามารถเอามาเป็นไดร์ได้ และถ้าใครอยากดูดฝุ่นรถหรือว่าช่องแคบๆนะคะ คีย์บอร์ดอย่างนี้ก็ได้ ตัวนี้เลยค่ะ เป็นหัวต่อสำหรับเครื่องดูดฝุ่นเล็กๆนะคะสำหรับหัวนี้นะคะก็สามารถใช้ทั้งเป่าทั้งดูดได้เช่นกันค่ะ และถ้าใครสงสัยนะคะว่าอาจจะต่อหัวได้อีกไหม ตัวนี้ก็สามารถต่อหัวได้นะคะ สามารถดูดฝุ่นได้เช่นกัน หรือถ้าใครอยากแบบเป่าใบไม้นะคะ ตัวนี้ก็ใช้เป่าใบไม้ได้ และถ้าทุกคนสงสัยนะคะว่าสามารถ combo กันได้ไหม ตัวนี้สามารถต่อกันได้นะคะ แปรงปัดคีย์บอร์ดก็ได้ทุกคน แล้วก็สามารถปัดๆแบบนี้ได้เลยสำหรับวัสดุตัวนี้นะคะ ก็ผลิตจากพลาสติก ABS ค่ะ เดี๋ยวเราไปดูกันเลยนะคะ ว่าตัวนี้ทำอะไรได้บ้าง เรามาเริ่มทดลองโหมดการเป่ากันก่อนเลยค่ะทุกคน ซึ่งการเป่าเนี่ยเหมาะกับการคลายร้อนหรือว่าอยากเป่าใบไม้เป่าฝุ่นนะคะ ตัวนี้ก็ทำได้ค่ะ ซึ่งการทดสอบวันนี้นะคะตอมนำขวดน้ำที่มีน้ำนะคะ มาดูแรงลมของเขากันว่าตัวนี้จะแรงแค่ไหน เริ่มทดสอบกันเลยค่ะ แรงมากค่ะทุกคนแบบแรงแบบพุ่งปิวนะคะขวดน้ำตกเหมาะกับการเป่าฝุ่นนะคะหรือไปเดินในอากาศร้อนๆตัวนี้ก็เอาอยู่อย่างแน่นอนค่ะ ต่อไปนะคะจะทดลองเป่าฝุ่นบนคีย์บอร์ดกันค่ะซึ่งวันนี้นะคะตอมจะลองใช้หัวนี้ค่ะทุกคนใส่ไปที่ด้านหน้าเลยนะคะซึ่งการที่ใส่ด้านหน้าเนี่ยคือการเป่าถ้าอยากดูดใส่ด้านหลังนะคะทุกคนเปิดเครื่องเลยค่ะ นี่ค่ะทุกคนก็คือสะอาดมากเลยนะคะและใครที่ชอบทำความสะอาดอุปกรณ์อิเล็กทรอนิกส์นะคะตัวนี้ก็สามารถใช้ได้เช่นกันค่ะและที่ชอบมากนะคะของตัวนี้ก็คือสามารถชาร์จ USB Type C ด้วยก็คือชาร์จง่ายแล้วก็พกพาง่ายอีกด้วยนอกจากนี้นะคะมีแบตเตอรี่ในตัวถึง 4,000 มิลลิแอมป์และที่อะตอมชอบเลยคือตัวนี้ใช้งานได้ค่อนข้างนานเหมือนกันนะคะทุกคนถ้าเราเปิดโหมดแรงลมสูงสุดนะคะอยู่ที่ประมาณ2ชั่วโมงค่ะแต่ต้องเข้าใจว่าถ้าเปิดโหมดแรงสุดก็จะกินไฟนิดนึงถ้าใช้งานทั่วไปนะคะก็จะอยู่ได้ประมาณ 3-5 ชั่วโมงหรือมากกว่านั้นค่ะอยู่ที่การใช้งานของเราด้วยนะคะกับแบตเตอรี่ มาที่โหมดการดูดกันบ้างค่ะทดสอบกันเลยค่ะสำหรับวันนี้นะคะตอมใช้เป็นตัวนี้เวลาใส่นะคะก็ใส่ไปที่ด้านหลังได้เลยค่ะหมุนๆนะคะทุกคนหมุนให้แน่นและสำหรับหัวต่อนะคะตอมจะเลือกเป็นหัวนี้ค่ะเอามาต่อกันได้เลยค่ะแล้วก็ใช้งานได้เลยเปิดเครื่องค่ะทุกคน ส่วนฝุ่นหรือเศษขยะเรานะคะจะอยู่บริเวณฟิลเตอร์ตรงนี้ค่ะเขามีฟิลเตอร์ตัวกรองให้ด้วยนะสะอาดมากแล้วก็ลมแรงมากจริงๆค่ะดูได้เลยนะคะทุกคนพอดูดปุ๊บสะอาดเกลี้ยงเลยค่ะเหมาะกับที่เล็กๆนะคะหรือสามารถดูดฝุ่นในรถก็ได้เช่นกันค่ะสำหรับตัวนี้ แล้ววันนี้นะคะอะตอมก็มีเครื่องวัดแรงลมนะคะแล้วก็เครื่องวัดเสียงมาให้ทุกคนดูด้วยนะคะเผื่อทุกคนไม่เชื่อว่าตัวนี้มันแรงมากเดี๋ยวเรามาเริ่มวัดแรงลมกันก่อนเลยนะคะเริ่มจากแรงลมที่แรงที่สุดแล้วก็วัดแรงลมที่เบาที่สุดด้วยค่ะเริ่มกันเลย ส่วนค่าเฉลี่ยนะคะได้ประมาณ19เมตรต่อวินาทีค่ะแล้วก็เดี๋ยวมาวัดกันนะคะว่าถ้าเบาสุดจะได้ประมาณเท่าไหร่ สำหรับแรงลมที่เบาที่สุดนะคะอยู่ที่ประมาณ6เมตรต่อวินาทีค่ะต่อไปนะคะมาวัดความดังกันบ้างค่ะทุกคน สำหรับแรงลมนะคะถ้าดังที่สุดจะอยู่ที่90เดซิเบลนะคะ ส่วนเบาสุดนะคะจะอยู่ที่ 70 เดซิเบลค่ะทุกคน เรียกได้ว่าวันนี้อะตอมอยากป้ายยาตัวนี้สุดๆค่ะ มาสรุปฟีเจอร์เด็ดๆของตัวนี้กันเลยสำหรับตัวนี้นะคะ นอกจากความแรงเขายังได้มาถึง 130,000 รอบ RPM เลยค่ะ และแน่นอนนะคะว่าตัวนี้พกพาสะดวกนะคะ น้ำหนัก 280 กรัมเท่านั้น พกง่ายนะคะ ใช้สบายแน่นอน และยังเป็นแบบ 2 in 1 นะคะ สามารถทั้งดูดแล้วก็เป่าได้ในตัวเดียว ไม่ว่าจะคีย์บอร์ดนะคะ เป่าใบไม้ก็ทำได้ค่ะ และตัวนี้นะคะสามารถชาร์จด้วย Type C ค่ะ สามารถชาร์จกับ power bank ก็ได้นะคะทุกคน รุ่นนี้เหมาะกับใครนะคะสำหรับคนที่ชอบเดินทางนะคะ พกพาได้สะดวกอย่างแน่นอน ไม่ว่าจะเดินทางบ่อย ไปแคมปิ้งดูคอนเสิร์ตนะคะ ก็ทำได้ค่ะ เพราะตัวนี้ตอมก็เคยใช้เอาไปคอนเสิร์ตนะ ถือว่าลมแรงสะใจนะคะ ไม่ร้อนอย่างแน่นอนค่ะ สรุปเลยค่ะ มาดูที่ข้อดีกันก่อนเลยนะคะสำหรับตัวนี้ฟังก์ชันใช้ง่ายมากค่ะ เพียงแค่กดปุ่มนะคะ เลื่อนขึ้นเลื่อนลงเราก็สามารถปรับความแรงได้เลย ทั้งสามารถดูดแล้วก็เป่าได้ภายในเครื่องเดียวเลย พกพาง่ายนะคะ ตัวนี้นะคะ ลมแรงมากค่ะทุกคน ถ้าเราเอามาไดผมนะคะ อย่างอะตอมเนี่ยลองไดละ ก็ถือว่าไดได้นะคะ เพราะลมเขาแรงมากจริงๆค่ะ ส่วนข้อสังเกตตัวนี้นะคะ อาจจะมีเพียงเรื่องเดียวเลย เมื่อเราเปิดแรงสุดนะคะ เครื่องก็อาจจะเสียงดังค่ะ ซึ่งเป็นเรื่องปกตินะคะทุกคนสำหรับใครที่สนใจนะคะอะตอมทิ้งลิงก์ไว้ใต้ description เหมือนเดิมเลยค่ะ ในราคา 926 บาทสำหรับตัวนี้นะคะ ทั้งลมแรงดูดได้เป่าได้ ตัวนี้คุ้มมากค่ะสำหรับวันนี้นะคะอะตอมก็ต้องลาไปก่อนค่ะ อยากให้อะตอมรีวิวอะไรอย่าลืมคอมเมนต์บอกกันด้วยนะคะ กับช่างเสียบปลั๊กบ๊ายบายค่ะ